ไปที่คุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรนะฮะบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล และเมื่อวานนี้ก็มีความดุเดือดเพราะได้คุยกับคุณจิรัฏฐ์ ผมไม่แน่ใจว่าคุณวิโรจน์ได้ฟังจากผู้บัญชาการรักษาดินแดนหรือเปล่าที่ได้บอกลำดับเหตุการณ์อย่างที่บอกไปสวัสดีครับคุณวิโรจน์ฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ยุทธครับ สวัสดีครับคุณไบรท์ครับ ผมวิโรจน์ครับ
ครับ อาจจะไม่ได้ฟังใช่ไหมที่ผบ.บอกเมื่อสักครู่อ่ะ
ก็เมื่อสักครู่แหละครับกับ ที่ที่ถูกเปิดไว้เมื่อวานนี้ครับ
ฮะ คืออ่าน้องไบร์ทสรุปให้ฟังเลยเอาชัดๆเลยคือลำดับเหตุการณ์มาเนี่ยโดยสรุป
ค่ะ
ต้นขั้วที่เป็นจิรัฏฐ์หรือนวรินทร์ก็ตามเนี่ย ในสารบบของกองทัพมีแค่นวรินทร์ซึ่งไม่มีจิรัฏฐ์
ค่ะ
แล้ว มันยังอยู่ครบที่กองทัพทั้งสามท่อน
ทั้งสามท่อน
ก็แปลว่าไม่เคยมีสรสี่สิบสามออกจากกองทัพ ไปให้คุณจิรัฏฐ์เป็นอันขาด
ค่ะ
แล้วก็ไล่เลียงว่ามีการ ดำเนินการมาเป็นขั้นเป็นตอนยังไงคุณวิโรจน์ยังเชื่อคุณจิรัฏฐ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
คืออย่างนี้ ผมเนี่ย ไม่เคยที่จะบอกว่าคุณจิรัฏฐ์ถูกหรือคุณจิรัฏฐ์ผิด
อืม
นะแต่ผมเนี่ยยืนยันว่าต้องมีการตรวจพิสูจน์
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าเกิดสิ่งที่คุณจิรัฏฐ์พูดเนี่ยไม่ได้โกหก
อืม
บอกว่าที่ได้มาเนี่ยก็ได้มาจากสัสดี
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ไปถูกได้มาที่สถานที่ราชการ แล้วเอกสารที่คุณจิรัฏฐ์ถือถ้าคุณจิรัฏฐ์ไม่ได้เสกขึ้นมาเองหรือใช้โฟโต้ช็อปปั้นแต่งขึ้นมาหรือว่าไปจ้างบริษัทเอกชนหรือว่าผู้หนึ่งผู้ใดทำขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
แต่คนที่ให้คุณจิรัฏฐ์เป็นสัสดีเป็นคนของกองทัพและลายเซ็นทั้งห้าหกลายเซ็นก็เป็นลายเซ็นจริง
อืม อืม
คำถามก็คือว่า คนที่ต้องรับผิดชอบคือคุณจิรัฏฐ์หรือคนที่ทำเอกสารปลอมขึ้นมาแล้วให้คุณจิรัฏฐ์
อืม
ถูกไหมครับ
อืม อืม
ผมจึงบอกว่ากองทัพต้องตรวจสอบตรงนี้ด้วยว่าเอกสารที่คุณจิรัฏฐ์ถือเนี่ย
อืม
ลายเซ็นเนี่ยเป็นลายเซ็นของทหารจริงไหม
อืม
ซึ่งมันตรวจไม่ยากถูกไหมครับ
อืม
คือถ้าเกิดเอกสารที่คุณจิรัฏฐ์ถือเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
ครับ
ก็คือไม่ถูกต้องถูกไหม
อืม
แต่ใครทำให้ไม่ถูกต้องตรงเนี้ยกองทัพต้องตอบ
อืม อืมอืม
ถ้าเกิดคุณจิรัฏฐ์ใช้โฟโต้ช็อปทำขึ้นมาเอง คุณจิรัฏฐ์รับเต็มๆครับ
อืม
เท่ากับปลอมแปลงเอกสารจริงบ้าง
ครับ
แต่ถ้าเกิดคนที่ทำแล้วมาให้คุณจิรัฏฐ์ นะฮะว่าจิรัฏฐ์ต้องทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่นะ
อืม
โอเคแล้วก็ให้คุณจิรัฏฐ์มารับกับสัสดีหรือข้าราชการของกองทัพ
อืม
มารับในสถานที่ราชการ
อืม
แล้วก็ทำตามข้าราชการคนนั้นพูดทุกอย่าง
อืม
แล้วลายเซ็นก็เป็นลายเซ็นจริง
ครับ
คำถามว่า ไอ้คนกลุ่มนั้นคือคนของกองทัพที่มาหลอกลวงฉ้อโกงประชาชนหรือเปล่า
อืม อืม
ถูกไหม
อืม ครับ มันก็ต้องพิสูจน์ว่าเป็นใบใบจริงที่ออกมาจากกองทัพหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่บนสถานที่ราชการถูกไหม
ใช่ก็ต้องถามว่าถ้าเกิดบอกว่าเอกสารของคุณจิรัฏฐ์ที่ถืออยู่ในมือคุณจิรัฏฐ์เนี่ยไม่ถูกต้อง
อืม
ก็ต้องสอบต่อว่าไอ้ที่ไม่ถูกต้องเนี่ยใครทำให้ไม่ถูกต้อง
อืม
เป็นคนของกองทัพหรือเปล่า
อืม อืม
ถูกไหมฮะถ้าเกิดเป็นคนของกองทัพทำให้ไม่ถูกต้อง ก็แสดงว่ามันมี คนของกองทัพทำตัวเป็นโจรถูกไหมฮะ
อืม
แล้วฉ้อโกงประชาชนถูกไหม
อืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่เคสคุณจิรัฏฐ์ก็ต้องถามว่ามันมีเคสแบบนี้ อีกหลายคนหลายเขตหรือไม่
อืม
ที่เอาพฤติกรรมแบบนี้ไปหลอกประชาชนสมมุติว่าถ้าเกิดคุณจิรัฏฐ์พูดจริงนะแต่ถ้าเกิดเกมนี้มันจะจบทันทีถ้าเกิดปรากฏว่า
อืม
มือคุณจิรัฏฐ์เนี่ยคุณจิรัฏฐ์ใช้ไอ้ใช้ไอ้ Photoshop ทำขึ้นมาเองอันนี้คุณจิรัฏฐ์รับผิดเต็มๆถูกไหม
อืมใช่ฮะ ฮะ คือประเด็นก็คือว่าถ้าเป็นเอกสารซึ่ง อย่างที่คุณจิรัฏฐ์บอกคือได้มาจากสัสดีจริงๆถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วคุณวิโรจน์ก็เลยบอกมันคุณจะต้องตรวจสอบไปด้วยตอนนั้นว่า เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยมาฉ้อโกงคุณจิรัฏฐ์หรือคนอื่นๆหรือเปล่าแต่มุมหนึ่งก็ต้องคิดกลับไปอ่าคุณคุณวิโรจน์บอกอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ต้อง ใช่ครับ
มุมหนึ่งที่ต้องคิดกลับไป ก็คือว่าถ้าอย่างนั้นแปลว่าคุณจิรัฏฐ์หรือใครเนี่ยก็ต้องแปลว่าไปซื้อสอดอสี่สิบสามนะ
ผมก็ตอบไม่ได้ว่าซื้อหรือไม่ซื้อถูกไหม
อืม
สมมุติว่าเพราะคุณจิรัฏฐ์เนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขารับว่าเขามาสายถูกไหม
อืม
แล้วพอเขามาสายเขาก็ไปติดต่อว่าเขาจะทำยังไงถูกไหมไอ้ซื้อไม่ซื้อก็ต้องสอบกันต่อถูกไหม
ครับ อืมอืม
แล้วถ้าเกิดเท่าเท่าที่คุณจิรัฏฐ์เล่าให้ฟังนะแล้วก็บอกว่าไอ้ข้าราชการทหารคนนั้นหรือสัสดีคนนั้นก็บอกว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำหนึ่งสองสามสี่นะ
อืม อืม
อ่า แล้วคุณจิรัฏฐ์เนี่ย เขาก็ทำตาม
อืม
ผมถามครับว่าคำแนะนำของข้าราชการเนี่ย นะ ที่เป็นข้าราชการของกองทัพแนะนำเนี่ย
อืม
คนที่เป็นนักศึกษาเนี่ยเขาก็ต้องเชื่อก็ต้องฟังถูกไหม
อืม
เขาก็ต้องคิดใช่ไหมว่าอ๋อวิธีทางแก้ไขมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็ทำตามคำแนะนำอย่างนั้นน่ะ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไปรับจากมือของสัสดีถ้าเขาไม่ได้โกหกนะผมผมย้ำนี้ถ้าเกิดพิสูจน์ว่าจิรัฏฐ์โกหกก็คือ game over เหมือนกันถูกไหม
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าโอเคไปรับจากมือทหารด้วย
อืม
นะไปรับในสถานที่ราชการด้วย
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ผมตั้งคำถามนะครับว่าใครต้องรับผิดชอบถามว่าจะซื้อไม่ซื้อ
อืม
ผมเอาอย่างนี้ก่อนก็ต้องไปพิสูจน์ว่าคุณจิรัฏฐ์ร่วมด้วยไหมหรือถ้าเกิดคุณจิรัฏฐ์รับฟังโดยสุจริต
อืม อืม อืม
ข้าราชการกองทัพคนนั้นพูดมายังไงให้ทำยังไงก
อืม
็ทำตามนั้น
อืม ครับ
ไอ้คนนั้นก็ต้องรับคนเดียวถูกไหม
อ่า
มันก็ต้องไปพิสูจน์ตรงนี้
ครับ เพราะฉะนั้นการพิสูจน์นี้จะพิสูจน์ยังไงดีคุณวิโรจน์เท่าที่ดู
ผมว่าตอนนี้มันเยอะมากนะในกรณีที่ทางกองทัพออกมาบอกว่า
อืม
มันต้องมีการปั๊มลายนิ้วมือถูกไหมแต่ปรากฏว่าในโลกโซเชียลทวิตเตอร์ก็มีคนที่เขาบอกเขาไปรับมาจริงๆผ่อนผันจริงๆ
ใช่ครับ อืม
ก็ไม่มีลายนิ้วมือ
อืม
ไอ้ตรงนั้นน่ะปลอมหมดไหม ถ้าปลอมหมดเนี่ยนะครับ แล้วกองทัพปล่อยเอกสารปลอมแบบนี้ออกมาเยอะแยะงั้นได้อย่างไร
อืม
ก็ต้องสอบครับแล้วจริงๆเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องขอเอกสารนะครับในเล่มเดียวกันหรือเล่มถัดไปจากคุณจิรัฏฐ์เนี่ยนะครับ
อืม อืม
มาดูครับ
อืม
เบื้องต้นผมว่าสิ่งที่ต้องพิสูจน์ก่อนเลยนะว่าไอ้ลายเซ็นทหารห้าหกคนห้าหกนายที่เซ็นเนี่ย
อืม
เป็นตัวตนจริงไหม
อืม
ถ้าไอ้ทหารห้าหกนายที่เซ็นอยู่ในเอกสารที่อยู่ในมือคุณจิรัฏฐ์เป็นทหารจริง
อืม
ก็ต้องสอบต่อแล้วว่าเซ็นได้ยังไง
อืม
คนที่ออกเอกสารผิดกระบวนการไม่ใช่คุณจิรัฏฐ์แล้วนะ
อืม
คนเอกออกเอกสารปลอมออกเอกสารเท็จคือคนของกองทัพแล้วนะ
อืม
ส่วนคุณจิรัฏฐ์จะไปรู้เห็นด้วยหรือไม่ก
อืม
็ต้องสอบต่อ
อืม
แต่ถ้าเกิดลายเซ็นทหารนั้นจริงก็ต้องบอกแล้วว่าคนของกองทัพนี่แหละที่สร้างเอกสารเท็จแล้วมาฉ้อโกงหลอกประชาชนว่าเป็นเอกสารจริง
อืม อืม อืม
ถูกไหมครับ
อ่า ใช่
ผมย้ำตรงนี้ก่อน
คือในมุมนี้ก็แปลว่าอันนั้นคุณวิโรจน์เป็นประธานกรรมาธิการทหารด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า ก็น่าจะตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยได้ระดับหนึ่งไหม
ก็น่าจะตรวจสอบได้คืออย่างนี้
คือ มันมันคือห้าคนนี้ที่ลงนามในชื่อเนี่ยลายเซ็นเนี่ย
คือย้ำอย่างนี้ก่อนนะ พี่ยุทธ
มันมีตัวตนจริงไหม มีอำนาจหน้าที่ในใบสดสี่สิบสามของจริง
ถูกต้องนะ
ในยุคนั้นจริงไหมถูกไหม
ใช่ครับ ถูกครับและถ้าเกิดพบว่าใบสดสี่สามเนี่ยที่กองทัพยืนยันว่าถูกต้องเป็นของจริงเนี่ย
อืม
ก็มีไอ้ลายเซ็นห้าคนเนี้ย
อืม
แล้วไอ้ลายเซ็นห้าคนนี้ก็มาเซ็นให้คุณจิรัฏฐ์เนี่ย
อืม
แสดงว่าความผิดมันต้องตกเบื้องต้นก่อนต้องอยู่ที่ไอ้ห้าคนนี้ถูกไหม
อ่าถ้าคิดว่ามันปลอม ถ้าเกิดลายเซ็นจริงก็แปลว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วคุณไปลงนามได้ไง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐไปทำปลอม
ทั้งที่มันเป็นของปลอม อ่า
ต้องถูกต้อง
อืม
เข้ากับห้าคนนี้สุมหัวรวมกันทำเอกสารปลอม
อืม
เป็นคนของกองทัพแท้ๆ
อืม
ไม่สำนึกบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนของกองทัพ
อืม อืม
ไปรวมหัวกัน
อืม
ทำเอกสารปลอมแล้วไปหลอกประชาชนเป็นการฉ้อโกงประชาชน
อืม
กองทัพก็ต้องรับผิดชอบที่ปล่อยให้สัสดีมีพฤติกรรมอย่างนี้ไหม
อืม อืม
แต่ก็ต้องสอบต่อว่าคุณจิรัฏฐ์เนี่ยไปรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือไม่
อืม
ถ้าคุณจิรัฏฐ์สุจริต ไอ้นายทหารเหล่านี้บอกให้ทำแบบนี้บอกว่าจะแก้ไขสถานการณ์จะต้องทำแบบนี้
อืม
แล้วหลอกคุณจิรัฏฐ์ไปรับจากมือสัสดีที่สถานที่ราชการ
อืม อืม
อย่างที่คุณจิรัฏฐ์จริง
อืม
ผมถามแค่นี้ครับปุถุชนคนทั่วไปใครเขาจะรู้ครับว่าเอกสารที่มีลายเซ็นจริงรับจากมือทหารจริงรับในสถานที่ราชการ มันเป็นเอกสารปลอมที่ไอ้ทหารห้าคนนี้ทำขึ้นมา
อืมอืม อ่าในมุมในมุมพิสูจน์ห้าคนนี้สำคัญมากเลยมันจะพิสูจน์ได้ว่าเป็น
ถูกไหม ถูกต้องครับ
เป็นขบวนการทำเอกสารปลอมหรือเปล่าถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถ้าห้าคนนี้เป็นทหารจริง
อ่ะ
แล้วมันพิสูจน์ไม่ยากว่าไอ้ห้าคนเนี้ยเป็นคนที่อยู่ในลายเซ็นในสดสี่สามใดอื่นหรือเปล่า
อืม
กองทัพยังไม่ตอบตรงนี้เลยนะ
คือมัน มันมันดูมันดูถ้าคุณถ้าจะตรวจสอบก็ก็คือว่า ไอ้ห้าคนเนี้ยฮะเอาไม่ใช่ไอ้ไรอ่ามีชื่อเป็นนายพันเอกพันโทห้าคนเนี้ย
ค่ะ
ในช่วงเวลานั้นเป็นคนลงนามในเอกสารสดสี่สิบสามตัวจริงที่อยู่ใน บันทึกของกองทัพทั้งหมดครบถ้วนถูกไหมอันนี้เดี๋ยวพิสูจน์ก่อนว่าชื่อตรงไหมถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาดูว่าลายเซ็นที่มาอยู่ในใบคุณจิระเนี่ย
ใช่ครับ
มันตรงกับที่เขาเซ็นจริงหรือเปล่า
ถูกต้อง
และถ้าใช่ก็แปลว่า
ถ้าห้าคนลายเซ็นตรงกัน
คุณก็แปลว่าคนเป็นคนทำเอกสารฉบับนี้ขึ้นมา
ถูกต้อง
อ่า แล้วก็จะแปลว่าแล้วสัชดีเอามาให้คุณจิรัฏฐ์ก็แปลว่าร่วมในกระบวนการปลอมแปลงเอกสารถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าแต่จะต้องไปพิสูจน์ต่อต้องพิสูจน์ต่อว่าคุณจิรัฏฐ์ได้มายังไงจริงๆแล้วคือ
ดังนั้นเนี่ย ผมว่าจำ ถูกต้อง
ใครทั่วไปก็คงคิดว่า ถ้าเขาทำแบบนี้เขาไม่มาทำให้ฟรีๆหรอกถูกไหมคุณวิโรจน์
ตรงนั้นก็มีข้อสังเกตถูกไหม
อืมอืม
แต่คำถามก็คือว่า คำถามก็คือว่าผู้ต้องหารายแรกกลุ่มแรกก็คือห้าคนนั้นถูกไหม
อืมอืม
เขาต้องเรียกมาสอบก่อนว่าคุณไปแนะนำอะไรเขา
อืม
คุณจิรัฏฐ์ก็บอกว่าเขาเสียค่าปรับถูกไหมเขาก็บอกว่าต้องไปเสียค่าปรับถูกไหม
ครับ อืมอืม
สมมุติคุณจิรัฏฐ์ไปเสียค่าปรับ อ้าวหลงเชื่อว่านั่นคือค่าปรับแต่จริงๆคือการรีดไถ
อืม
อ้าว
อืม
มันก็เป็นไปได้อีกถูกไหม
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณจิรัฏฐ์พูดเนี่ย มันเท็จ ว่าคุณไปซื้อเขาคุณจิรัฏฐ์ก็ผิดถูกไหมนี่ผมพูดกันตรงๆเลยแต่ถ้าเกิดวันนั้นห้าคนนี้
อืม ครับ
หลอกคุณจิรัฏฐ์ว่าให้ไปเสียค่าปรับแล้วพาขึ้นรถ
อืม
แล้วเอาสัสดีเอาเอกสารมาให้หรือว่าไปจับอะไรตามที่คุณจิรัฏฐ์ว่าผมก็ไม่ได้เก็บประเด็นได้ครบถ้วน
อืม อืม
ก็ต้องถามว่า คุณจิรัฏฐ์ก็ต้องพิสูจน์ต่อว่าคุณจิรัฏฐ์เนี่ยแท้ที่จริงแล้วถูกหลอก นะ
อืม อืม
หรือ ไปซื้อ ที่ผมพูดกันตรงๆเลย
อ้าวดีฮะอืม คือมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
คือผมไม่ได้ปกป้องคุณจิรัฏฐ์
ครับ มันก็เป็นไปได้
มันก็เป็นไปได้นั้นแต่
ใช่
แต่เบื้องต้นกองทัพต้องพิสูจน์ก่อน ว่าไอ้ลายเซ็นห้าคนเนี้ยเป็นทหารจริงไหม
อืม
แล้วตัวเองไม่คิดจะตอบตัวเองเหรอ
อืม
ถ้าถ้าไอ้ลายเซ็นนั้นมันเป็นลายเซ็นจริงอ่ะทำไมไม่ตอบสังคมก่อนว่าไอ้ลายเซ็นจริงทั้งห้าลายเซ็นมันไปปรากฏในเอกสารเท็จได้ยังไง
อืมอืม
คุณจิรัฏฐ์เขามีปัญญาไปบีบคอให้นายทหารพันเอกพันโทคนนั้นมาเซ็นเอกสารที่คุณจิรัฏฐ์ทำโฟโต้ช็อปขึ้นมาเหรอ
อืม อืม
ถูกไหม
ครับ
แล้วมันตรวจเนื้อกระดาษก็ได้นี่ว่าเนื้อกระดาษมันเป็นเนื้อกระดาษจริงหรือเปล่าถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออถ้าเนื้อกระดาษจริงแล้วคุณจิรัฏฐ์เขาไปซื้อกับเนื้อกระดาษอย่างนั้นมาได้ยังไงอ่ะ
อ่า
เออแล้วไอ้ข้อสังเกตตัวเองเนี่ยกองทัพไม่เคยคิดที่จะอธิบายกับสังคมก่อนเหรอ
เออ อืม
ได้ที่ล่าสุดที่สอดอสี่สามที่ย้ำนักย้ำหนาว่าต้องมีลายนิ้วมือเนี่ย
ครับ
ที่ประชาชนคนอื่นเขาก็บอกเขายืนยันว่าเขาได้ของแท้แน่นอนเนี่ย
อืม
เขาไปตรวจคัดเลือกมาเนี่ยแล้วไม่มีลายนิ้วมือเนี่ยมันคืออะไรอ่ะไม่คิดจะตอบสังคมหน่อยเหรอ
อืม อืม อืม
วันนี้ประชาชนเขากังวลหมดแล้วครับว่าไอ้สอดอสี่สามที่ไม่มีลายนิ้วมือแต่เขารับมาอย่างถูกต้องเนี่ยมันปลอมหรือเปล่า
อืม
แล้วมันปลอมโดยเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าหรือมันมาจากความหละหลวมของกองทัพหรือเปล่า
อืม
วันใดวันหนึ่งเขามั่นใจมาโดยตลอดว่าเขาถือเอกสารจริงแล้วอยู่ดีกองทัพก็มาบอกว่าปลอม
อืม
เพราะความหละหลวมของตัวเองหรือเปล่า
ทางผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนบอกว่า
และการทุจริต
โดยหลักคือถ้ากรณีผ่อนผันไม่ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือ
ค่ะ
ถ้ากรณีไม่ผ่านคุณสมบัติไม่ได้ไปจับไม่ต้องพิมพ์
ค่ะ
แต่จะพิมพ์เฉพาะในกรณีที่จับใบดำใบแดง
ครับ
ค่ะ
แล้วได้ใบดำหรือใบแดงอันนี้ต้องพิมพ์แต่ยอมรับกับผมเมื่อสักครู่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าเล็ดลอดคือไม่ทำตามระเบียบ
ครับ
ละเลยไปเพราะว่าจำนวนคนมาเยอะ
จำนวนคนมาเยอะอันนี้
ค่ะ
เอาเห็นไหม
ประเด็นหนึ่งนะคุณวิโรจน์เอาเชิญนะ
อ้าวแรกเริ่มเดิมทีรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะตอนนี้รับแล้วว่าละเลย ผมถามทางกองทัพดีกว่า ว่าศัสดีมีการทำทุจริต เอาสอดอสี่สามไปหลอกลวงขายประชาชนหรือเปล่า
อืม
กองทัพตอบตรงนี้หนึ่งการันตีว่ามีไหม
อืม อืม
หรือไม่มีเป็นศูนย์
เมื่อสักครู่ผมถามนะท่านท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนบอกจะไปตรวจสอบเรื่องนี้
ผมถามก่อน
จะไปตรวจสอบแต่เงื่อนไขก็คือ มันจะต้องเอาสดสี่สิบสามของคุณจิรัฏฐ์เนี่ยเอาเอาไปให้เขาตรวจสอบเพราะเขาจะได้ไปดูชื่อดูลายเซ็นคุณวิโรจน์ว่าไง
ผมว่าจิรัฏฐ์เขาก็พร้อม
อืม
เพราะตอนนี้ผมผมเองก็อยากจะรู้ ว่าไอ้ลายเซ็นทหารห้าคนนั้นพันเอกพันโทเนี่ย มันจริงไหมเนื้อกระดาษใช่เนื้อกระดาษของกองทัพไหม
อืม อืม
ถ้าเนื้อกระดาษเป็นของกองทัพลายเซ็นนั้นเป็นทหารมีตัวตนจริง
อืม ครับ
ลายเซ็นทั้งห้าคนนั้นก็ปรากฏในเอกสารอื่นที่มันถูกต้อง
ใช่ครับ
กองทัพต้องตอบคุณจิรัฏฐ์แล้ว
อืม
ว่าไอ้ห้าคนนี้มันมาเซ็นเอกสาร
อืม
ของทางราชการแล้วมันหลอกคุณจิรัฏฐ์ได้ยังไง
อืม อืม อืม
คนที่ต้องตอบสังคมคนแรกคือกองทัพไม่ใช่ไปบี้เอาจากคุณจิรัฏฐ์
อืม อืม
แล้วรับปากมาหน่อยไปตรวจสอบมาหน่อย
ครับ
รับปากกล้ารับปากจริงเปล่าว่าสัสดีไม่มีการทำทุจริตเอาใบสอดอสี่สามไปขายประชาชน
อืม อืม
แล้วรับปากว่าจะไปตรวจสอบเนี่ยเมื่อไหร่จะให้คำตอบ
ครับ อืม อ่ะ
นี่ผมกลางๆเลยนะผมพูดจริงๆอาจจะดูเดือดนะแต่ผมกลางๆเลยนะ
ครับ
แล้วเคสนี้ถ้าคุณจิรัฏฐ์ผิดก็ว่ากันไปตามผิดเอาง่ายๆถ้าเกิดเอกสารเนี่ยกระดาษไม่ใช่ละคุณจิรัฏฐ์ไปพิมพ์
อืม อืม
Photoshop ขึ้นมาปริ้นเองไอ้ทหารห้าคนนั้นอุปโลกขึ้นมาใช้ลายเซ็นปลอมนี่คุณจิรัฏฐ์ซวยไปเลยก็ต้องรับ
อืม ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
ผมจะซ้ำให้ด้วย
เออ คือถ้าเอกเนื้อเนื้อกระดาษไม่ใช่ ลายเซ็นมาจากไหนก็ไม่รู้ ไปดูในล็อตเดียวกันในปีนั้นที่หน่วยคัดเลือกนี้ ไม่ใช่เลย อันนี้เนี่ยคุณจิรัฏฐ์ซวยเลยถูกไหม
อ่าซวยแล้วเดี๋ยวผมจะซ้ำด้วย
อาจจะซ้ำด้วยนะ แต่ถ้าเกิดกระดาษใช่เนื้ออ่าชื่อตรง
อ่า
ไปพิสูจน์ลายเซ็นว่าใช่ อันนี้อีกทางเลยถูกไหม
อ้าวอีกทางหนึ่งก็ต้องถามแล้วว่าคุณปล่อยให้ลูกน้องของคุณผู้ใต้บัญชาของคุณมาฉ้อโกงทำเอกสารเท็จเอาเอาเนื้อกระดาษซึ่งเป็นเอกสารของทางราชการทรัพย์สินของราชการมาทำสอดอสี่สามปลอมแล้วมาหลอกลวงประชาชนได้ไงกองทัพฉ้อโกงประชาชนได้ไง
อืม อืม ก็คือ
แล้วส่วนไอ้ที่บอกว่าคุณจิรัฏฐ์ไปซื้อก็ต้องสอบต่อว่าคุณจิรัฏฐ์ไปซื้อหรือถูกหลอกว่าคือการปรับแล้วก็พาขึ้นรถไปรับเอกสาร
อืม อืม
นะที่หน่วยงานราชการควรมอบเป็นสัสดีถ้าอย่างนี้วินยูชนสุจริตชนใครเขาจะไปรู้ครับว่านี่คือการซื้อ
อืม อืม
นึกภาพไหมถ้าเกิดเขาทำตามขั้นตอนของคนที่เป็นทหารบอกทุกอย่าง
อืม
เขาบอกว่าปรับผมก็ปรับถูกไหม
อืม
อ่าแล้วเขาก็พาขึ้นรถผมไปที่หน่วยงานราชการเอาทหารเอาใบนั้นมาให้ผมอีกอ้าว
อืม
แล้วโดยวินยูชนผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าไอ้นี่มันปลอม
อืม
เพราะรับจากเพราะรับจากมือรับจากมือของข้าราชการที่หน่วยงานราชการ
อืม อืม
เสียค่าปรับตามที่ข้าราชการบอกที่กองทัพบอก
อืม อ่า คือเมื่อสักครู่เขาบอกว่าคดีนี้ศาลตัดสินไม่มีค่าปรับ มีแต่บทลงโทษจำคุกให้รอลงอาญา แต่คุณจิรัฏฐ์มีค่าปรับ
อืม
คุณวิโรจน์ก็มองในมุมว่าอาจจะมีกรณีนี้หรือเปล่าอย่างนั้นใช่ไหม
ก็ตรงนั้นก็ต้องไปดูครับว่าสิ่งที่คุณจิรัฏฐ์พูดเนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
อืม
ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้
คือ
back up
อืม
ผมก็ไม่ได้ back up คุณจิรัฏฐ์ไม่ได้รับรองคุณจิรัฏฐ์
อืม
ถ้าสิ่งที่คุณจิรัฏฐ์พูดเท็จคุณจิรัฏฐ์ก็ต้องรับไปก็ต้องเอาความซวยไปผมแล้วผมจะซ้ำให้อีกด้วย
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณจิรัฏฐ์พูดจริงว่าเขาก็ไปปรึกษาเขาก็ไปถามว่าเอาอย่างนี้จะให้ทำไอ้ตัวข้าราชการกองทัพก็บอกว่าให้ทำหนึ่งสองสามสี่
อืม ครับ
แล้วก็เอาเอกสารของทางราชการมาให้
อืม
ผมถามว่า คนน่ะ ผมจะไปรู้ได้ไงว่าทหารห้าคนนั้นมันทำของปลอมมาให้ผมอ่ะ
อืมอืม
ผมเปรียบเทียบง่ายๆแล้วกัน
ครับ
เหมือนอยู่ดีๆสมมุติว่าถ้าผมไปแจ้งใบเกิดลูกสาวผมช้าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมก็เดินไปที่อำเภออย่างเงี้ย
อืม
เจ้าหน้าที่ที่อำเภอก็บอกว่าผมจะต้องทำหนึ่งสองสามสี่เสียค่าปรับอย่างนั้นอย่างนี้ต้องกรอกเอกสารตัวนั้นตัวนี้
อืม
ผมก็ทำตามที่ราชการบอกทุกอย่างแล้วอยู่ดีผมก็ได้ใบเกิดลูกสาวผมมา
ครับ
แล้วต่อมาผ่านมาอีกไม่กี่ปีมีคนมาบอกว่าใบเกิดลูกสาวผมปลอมแต่เอกสารเนื้อกระดาษก็เป็นของทางอำเภอจริง
อืม อืม
ผมทำตามขั้นตอนของ ไอ้ข้าราชการคนนั้นจริง
อืม
ไอ้ข้าราชการคนนั้นจะทำผิดระเบียบจนออกเอกสารปลอมขึ้นมาผมต้องผมต้องรับรู้ด้วยหรือเปล่า
อืม
ถ้าผมไม่ได้ผมไม่ได้อยู่ร่วมในขบวนการ
อืม อ่า
ถูกไหม
เข้าใจ
มันก็ต้องพิสูจน์กันตรงนี้ไง
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องพิสูจน์กันทุกฝ่ายเลยแต่คุณวิโรจน์บอกจิรัฏฐ์ก็ต้องพิสูจน์กองทัพก็ต้องพิสูจน์
ถูกต้อง ทั้งคู่
ต้องเริ่มจากห้าคนนั้นกับเนื้อกระดาษก่อนเลยเนี่ย
ถูกต้อง
ครับ ครับ
Old soldier never die อยู่แล้วทหารแก่ไม่มีวันตายห้าคนนั้นยังไงขุดได้
อะไรนะ
Old Soldier ค่ะ ทหาร
หมายความ ว่าห้าคนนั้น
Old soldier never die เนี่ย
ฮะห้าคนนั้นยังไงก็ต้องหาตัวมาให้ได้ถูกไหม
ถูกต้อง
ว่ามีขบวนการทำหากินอย่างที่คุณวิโรจน์กำลังตั้งประเด็นกล่าวหานี่หรือเปล่าถูกไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
คือทำสอดสี่สิบสามปลอมขายอย่างนั้นเลย
อย่าเรียกว่าผมกล่าวหาอะไรผมเรียกผมตั้งข้อสมมติฐานละกัน
อ่าว่า
ผมตั้งสมมติฐานดีกว่า
ฮะ
คือเบื้องต้นเนี่ยมันเนี่ยเนี่ยมันพิสูจน์เลยอ่ะ
อืม
แล้วผมตั้งคำถามเนี่ยผมได้รับ ข้อความเต็มไปหมดอ่ะว่าก็มีสัสดีจำนวนหนึ่งเนี่ย
อืม
นะครับ เนี่ยก็หากินกับกระบวนการแบบเนี้ย
อืม
กองทัพจะกล้ารับปากรับรองกับประชาชนหรือว่าไม่มี
อืม อืม อ่ะ
แล้วชาวบ้านชาวเมืองเขาจะไปรู้ได้ไงถ้าสัสดีเขาแนะนำว่าให้ทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่
ครับ
แล้วเขาก็ทำตามสัสดี
ครับ
แล้วสุดท้ายเอกสารที่ได้มาปลอมแต่เนื้อกระดาษจริงลายเซ็นจริง
อืม อืม
ลองลองดูลองนึกดูนะครับคนที่ทำให้เป็นคนของกองทัพ
อืม
อืม
เอกสารเนื้อกระดาษจริงลายเซ็นจริง มนุษย์คนไหนเขาจะไปรู้ครับว่าเป็นเอกสารปลอม
อืม
ขนาดเวลาขนาดเวลาคุณจับแบงค์ปลอมเนี่ยเนื้อกระดาษมันยังปลอมเลย
อืม
ธนบัตรปลอมอ่ะถูกไหม
ครับ คือตอนนี้เนี่ยเราน่าจะสรุปได้แล้วใช่ไหมว่า
คนทำยังไม่ได้คนของแบงค์ชาติเลย
เราน่าสรุปได้แล้วใช่ไหมว่าใบนี้เนี่ยปลอมแน่
ตอนนี้นะก็ถ้าตามที่ข้อมูลกองทัพเขาบอกว่าไม่ถูกต้อง
อืม
นะครับก็ต้องยืนยันว่าไม่ถูกต้องถูกไหม
อืมอืม
แต่คำถามก็คือคนทำให้ไม่ถูกต้องเนี่ยคือคุณจิรัฏฐ์หรือคนของคุณหรือคนของกองทัพ
อืม อืม
เนี่ยกองทัพยังไม่ตอบไง
อืม
ถ้าตอนนี้กองทัพตอบแค่ว่าไม่ถูกต้อง
อืม
แต่คนที่ทำให้ไม่ถูกต้องเนี่ย เป็นคนของกองทัพหรือคุณจิรัฏฐ์ก็ต้องยืนยันตรงนี้
อืม
เพราะผมก็บอกไงว่าถ้าคน ถ้าคนที่ทำเอกสารเท็จขึ้นมาเนี่ยเนื้อกระดาษจริงลายเซ็นจริงแสดงว่าคนทำเอกสารเท็จไม่ใช่คุณจิรัฏฐ์แต่เป็นคนของกองทัพ
อืม อืม ครับ
ดังนั้นผู้ต้องหารายแรกกลุ่มแรกคือคนของกองทัพเอง
อืม
แล้วก็ต้องไปสอบคุณจิรัฏฐ์ต่อว่ามีเจตนา นะ ร่วมด้วยหรือไม่หรือว่าเป็นวินยูชนไม่รู้เลย
อืม
ถูกไอ้เจ้าห้าคนนี้บอกให้ทำอะไรก็ทำตามนั้น
อืม
ถ้าอย่างนั้นคุณจิรัฏฐ์ก็ไม่ผิด
อืม
คุณจิรัฏฐ์เท่ากับคุณจิรัฏฐ์เป็นผู้เสียหาย แต่ถ้าเกิดทหารสอบแล้วพบว่าคุณจิรัฏฐ์เนี่ยไปร่วมด้วยกับเขาคุณจิรัฏฐ์ก็ตกเป็นผู้ต้องหารายที่สอง
อืม อืม
ผมสรุปแค่นี้เลย
ครับครับ
ผมไม่ได้เข้าข้างคุณจิรัฏฐ์เลย
เอายืนยันถ้าคุณจิรัฏฐ์ไปทำอะไรผิดก็ต้องจัดการหนักซ้ำใช่ไหม
ถูกต้องครับแต่ถ้าเกิดคุณจิรัฏฐ์ถูกหลอก
อืม
ก็ต้องถามก่อนว่ามันมีประชาชนที่ถูกหลอกในลักษณะคุณจิรัฏฐ์เนี่ยเยอะไหม
อืม อ่า
ถูกไหม
ครับ
คือที่ผมบอกเอาง่ายๆนะถ้าเกิดตรวจแล้วเนื้อกระดาษปลอม
อืม
ทำ Photoshop ขึ้นมาลายเซ็นปลอมเป็นลายเซ็นมิกกี้เมาส์อะไรก็ไม่รู้สมมุติเนี่ยนะ
อืมอืม
ไอ้เนี่ยคุณจิรัฏฐ์เนี่ยเป็นผู้ต้องหาคนเดียวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเนื้อกระดาษจริงลายเซ็นจริงแสดงว่าไอ้คนปลอมแปลงเอกสารเนี่ยมันไม่ใช่คุณจิรัฏฐ์แล้ว
อืม คือ
มันต้องเป็นคนของกองทัพแล้ว
คือถ้าเกิดเป็นลายเซ็นจริงตัวจริง แล้วลงนามนะอันนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐเลย แล้วก็ต้องมาพิสูจน์ว่าคุณจิรัฏฐ์เกี่ยวข้องสนับสนุนไหมรู้หรือเปล่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
มันเป็นกระบวนการอย่างนี้
ตรงนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็น คุณจิรัฏฐ์เป็นผู้สนับสนุนคือรู้เห็น รู้เห็นหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณจิรัฏฐ์ไม่รู้ไม่เห็นนะวันนั้นก็เจ้าหน้าที่บอกยังไงก็ทำตามอย่างนั้นเชื่อโดยสุจริตก็เท่ากับคุณจิรัฏฐ์ถูกหลอก
อืม ครับครับ
คุณจิรัฏฐ์เป็นผู้เสียหาย
อืม
แต่ถ้าเกิดอยู่ดีวันนี้แล้วเนื้อกระดาษจริงลายเซ็นจริงแล้วอยู่ดีมาแจ้งความคุณจิรัฏฐ์ว่าปลอมแปลงเอกสาร ผมบอกว่าคุณจิรัฏฐ์ต้องแจ้งความกองทัพกลับว่าแจ้งความเท็จ
อืม
เพราะเอกสารนี้เขาได้มาจากข้าราชการ และอาจจะต้องแจ้งความเรื่องฉ้อโกงประชาชนต่อด้วยกับกองทัพถูกไหม
อ๋อคือหนึ่ง ไอ้แจ้งความเท็จก่อนเพราะว่าคุณจิรัฏฐ์ไม่ได้ทำได้มาจากเจ้าหน้าที่คุณวิโรจน์บอกถูกไหม
ถูกต้อง
ข้อที่สองคือแจ้งกลับฉ้อโกงประชาชนเลยเหรอ
ไม่เจ้ากรมที่ ถูกต้องสิครับ
อืม
ถ้าเกิดคุณจิรัฏฐ์เขายืนยันอะว่าเขาทำทุกอย่างตามที่ข้าราชการบอกที่กองทัพบอก
อืม
นะครับ แล้วเอกสารนี้เขาก็ได้มาจาก เจ้าหน้าที่กองทัพ
อืม
ไปได้ในที่สถานที่ราชการ
ครับ
วินยูชนโดยทั่วไปไม่มีทางรู้หรอกครับว่าเอกสารที่ได้มาเนี้ย
อืม
เนื้อกระดาษก็ของเหมือนเพื่อน
อืม
ลายเซ็นไปเทียบกับเพื่อนก็ลายเซ็นตรงกัน
ครับ
มันจะเป็นของปลอมได้ยังไง
อืมอืมอ่ะ นี่ก็สามารถจริงๆแล้วถ้าไล่เรียงดูพิสูจน์ได้ทั้งหมดแหละถ้าส่งไปพิสูจน์กระบวนการการถูกไหมคุณวิโรจน์ครับ
โอ้ถูกเลยครับ
อ่านะฮะอ่ะ
ไม่ยากเลยตอนนี้คือเอางี้สรุปนะผมยังไม่ได้บอกว่าคุณจิรัฏฐ์ถูกหรือผิดนะ
ฮะ ครับครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลพิสูจน์ได้
อืม อืม คุยกับเขาล่าสุดเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณวิโรจน์เมื่อวานนี้มั้งใช่ไหม
ก็เมื่อคืนนี้ครับ
อืม
ผมก็บอกกับเขาตรงๆว่าผมไม่ได้เข้าข้างเขานะแต่ผมก็อยากให้เขาพิสูจน์
อืม อืม อืม
ตกลงเนี่ยถ้าเกิดเอกสารไม่ถูกต้องผมเชื่อทหารก่อนนะ
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องพิสูจน์ต่อว่าคุณจิรัฏฐ์เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนหรือว่าว่าเป็นผู้เสียหาย
อืม อืม
นะถ้าเกิดเป็นผู้เสียหาย มีผู้เสียหายแบบคุณจิรัฏฐ์อยู่กี่ล้านคนในประเทศนี้
ครับ
แสดงว่ามันมีขบวนการสัสดีที่หากินกับเรื่องนี้จากใบสอดอสี่สามแล้วกองทัพจะรับผิดชอบกับประชาชนยังไง
อ๋อ ก็ประมาณว่าเรื่องนี้ ถ้าเกิดจะต่อสู้กันเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าจะต้องตรวจสอบกรณีขายใบสดสี่สิบสามหรือเปล่าถูกไหม
ของของกลุ่มสัสดีบางคนที่ประพฤติชั่ว
อืม
ผมใช้คำนี้เลย
อืม
แสดงว่ามีกลุ่มสัสดีบางคนประพฤติชั่วผมย้ำว่าบางคนนะครับประพฤติชั่วหากินเรียกรับผลประโยชน์จากใบสอดอสี่สาม
อืมอืม ครับ
แล้ว ประชาชนทั่วไปอาจจะไม่รู้ด้วยว่าสิ่งที่เขาได้รับอยู่เป็นของปลอมเพราะเนื้อกระดาษก็จริง
อืม อืม
ทำตามขั้นตอนที่สัสดีชั่วกลุ่มนั้นแนะนำทุกอย่าง
อืม อืม
ลายเซ็นก็จริง
อืม
ผมตั้งคำถามว่านี่คือการฉ้อโกงประชาชนครั้งใหญ่ต้องสอบให้หมดว่ามีขบวนการที่สัสดีชั่วกลุ่มหนึ่งซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทำอย่างนี้มากี่ล้านใบแล้วเป็นมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่และกองทัพจะรับผิดชอบยังไง
อืม ครับ โอ้ นี่ที่มี
กับการประพฤติชั่วของของสัสดีกลุ่มนั้นกลุ่มหนึ่งที่ทำให้กองทัพเสียหายทั้งหมด
ครับครับ อ่ะ
ครับ
ตามดูกันต่อแต่คุณวิโรจน์พรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณวิโรจน์หวั่นไหวไหมเนี่ย
ไม่เลยครับผมลืมไปด้วยซ้ำไปครับ
ว่ากรณีเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือเปล่าเสนอพรบพรบแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองกลับไปหาเสียงไม่กังวลเลยใช่ไหม
โอ้ผมทำงานอย่างอื่นดีกว่าครับ
อืมอ่ะไม่กังวลเลยนะฮะ
ก็ ไม่กังวลเลยฮะสบายๆครับ
อ่ะลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปนะ
ค่ะ
จริงๆพรุ่งนี้หลายคนจับตาดูนะ
ครับ ครับผม
นะฮะขอบคุณมากคุณวิโรจน์เช้านี้
ขอบพระคุณครับดูดูเดือดเดือดหน่อยนะครับแต่ทั้งหมดพิสูจน์ได้ครับครับ
ขอบ อ่ะ
ค่
ผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ อ่ะวิโรจน์และคณาดีศรก็มีมุมนะ
ค่ะ
มีมุม
อืม
ใช่ว่าจะไม่มี แต่ประเด็นก็คือคุณจิรัฏฐ์จะต้องส่งใบนั้นไปตรวจ
ใช่ค่ะ อันนั้นน่ะ
เออ
<chuckles> ต้องเริ่มจากตรงนั้น
คือในแง่ข้อกฎหมายนะ
ค่ะ
คือตามใดที่เห็นแค่นั้นก็ยังไม่ได้ใช้อะไร
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าส่งไปปุ๊บมันก็เท่ากับว่าเป็นประเด็นเรื่องถ้าปลอม
อืม
มันก็มีข้อหานะอันนี้ตามกฎหมายเลย
ค่ะ
ใช้เอกสารปลอม อันนี้มันมันเป็นเรื่องที่แต่มองคุณวิโรจน์เนี่ยบอกคุณจิรัฏฐ์ก็ต้องส่ง เชื่อว่าต้องส่ง
อืม ค่ะ
เพื่อจะตรวจสอบห้าคนที่ว่านี้ถูกไหม
พิสูจน์ ค่ะ
อ่ะ